สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะหยิบยกเอาธรรมะ ในทางพระพุทธศาสนามาอธิบายขยายเนื้อความ พอเป็นแหล่งความรู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามกำลังสติปัญญา ความสามารถความปฏิบัติแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะ อธิบาย ในอนิจจลักษณะ ทุกขลักษณะ และอนัตตลักษณะ <coughs> จะว่าธรรมเหล่านี้เป็นยอดของธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธองค์เลยก็ว่าได้ เพราะว่าโดยประมวลรวมแล้วนั้นน่ะ พระพุทธองค์สอนให้ละชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว โดยเนื้อหาสาระธรรมทั้งหมดนั้นน่ะ จะต้องให้เห็นเป็นลักษณะทั้งสามนี้ คืออนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะ จึงจะออกจากกองทุกข์ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นประมวลรวมธรรมทั้งหมดคือลักษณะของธรรมทั้งหมดที่พุทธองค์มาตรัสนั้นน่ะ ตลอดถึงสังขารนามรูป ก็ดี สสารและพลังงานอยู่ในจักรวาลนี้ก็ดี จะมีลักษณะอนิจจังคืออนิจจลักษณะนี้เอง ทุกขังคือทุกขลักษณะนี้เอง อนัตตาคือเป็นอนัตตลักษณะนั่นเองลักษณะก็คือความ รูปแบบความเป็นไปนั่นเอง อย่างกรณีที่อนิจจลักษณะเนี้ย หมายถึงความไม่เที่ยงถ้าภาษาเราพูดง่ายๆใช่ไหมล่ะ คำว่าไม่เที่ยงเนี่ยมันจะมีรูปแบบหลายลักษณะ ท่านตัดไว้ถึงสี่รูปแบบอ่ะ คือหนึ่ง กรณีความไม่เที่ยงอย่างไร หนึ่งเกิดขึ้นแล้วแล้วเสื่อมไป ไม่คงที่ เนี่ย ของทั้งปวงเลยสสารและพลังงานทั้งปวงนั้นน่ะ เมื่อมันเกิดขึ้นปรากฏขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ มันก็จะเสื่อมไปไม่คงที่อยู่ได้นั่นเอง นี่คือลักษณะหนึ่ง ที่หนึ่งของความไม่เที่ยง ลักษณะที่สองเนี่ย ของที่มันเกิดขึ้นแล้วนั้นน่ะมันแปรปรวน มันอยู่แบบเดิมไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ คือสสารและพลังงานเนี่ยมันอยู่แบบเดิมไม่ได้ คืออย่างที่เราเข้าใจในเรื่องธาตุทั้งสี่นั้นน่ะ มันเป็นองค์ประกอบหลัก ของสสารและพลังงาน ธาตุทั้งสี่นี้มันแปรปรวนอยู่ตลอดใช่ไหมล่ะ ซึ่งองค์ประกอบหลักของสสารและพลังงานเนี่ยธาตุร้อนมากก็ทำให้ ธาตุทั้งสามตัวผันผวนแปรปรวน ลมมากก็ให้ตัวอื่นแปรปรวนผันผวน นั่นเอง เนี่ย ตลอดถึงไล่เข้าไปส่วนลึกของธาตุทั้งสี่ ก็คือโมเลกุลอะตอมหรือนิวเคลียสนั้นน่ะมันมีการทำงานอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ มันเคลื่อนที่ ไหวติงอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นี่เรียกว่าเมื่อสสารและพลังงานมันเกิดขึ้นแล้วนะมันมีความแปรปรวนอยู่ในตัวของมันเอง ไม่สามารถอยู่แบบเดิม ได้ว่าอย่างนั้นเถอะอยู่แบบเดิมไม่ได้นานนะ นี่เป็นลักษณะ อนิจจลักษณะที่สอง กรณีอนิจจลักษณะที่สามเนี่ยมันปรากฏขึ้นชั่วคราว คือไม่คงทนถาวร คือปรากฏขึ้นชั่วคราวเท่านั้นอ่ะ จะเป็นระยะ เร็วๆเลยหรือนานหน่อยก็คือไม่แน่นอนอยู่ดีว่างั้นเถอะ คือไม่คงทนถาวรอยู่ได้นาน ปรากฏขึ้นเป็นสภาวะหนึ่งแล้วก็จะต้องเปลี่ยนไปอีกสภาวะหนึ่ง อยู่อย่างนั้น จะเป็นระยะใกล้ๆหรือจะเวลาไกลก็ตาม แท้ที่จริงแล้วก็คือเกิดขึ้นแล้วก็ เปลี่ยนจากสภาวะหนึ่งไปอีกสภาวะหนึ่งท่านเรียกว่าชั่วคราวเท่านั้น โดยรวมก็คือมันแย้งต่อความ เที่ยงตรงใช่ไหมล่ะ ทั้งหมดของอนิจจลักษณะของ สสารและพลังงานหรือนามและรูปเนี่ย มันไม่เที่ยงเพราะว่ามันมีความ ผันผวนแปรปรวนดังกล่าวนั้นใช่ไหมล่ะเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปแปรปรวน อยู่ตลอดใช่ไหมล่ะเปลี่ยนจากแบบหนึ่งไปอีกเป็นแบบหนึ่ง ด้วยมีมูลฐานมาจากธาตุทั้งสี่นั้นน่ะ เป็นของชั่วคราว โดยรวมก็คือขัดแย้งต่อความเที่ยงตรง ความแน่วแน่นั่นเองความแน่นอนนั่นเอง เพราะสสารและพลังงานจึงเป็นของไม่แน่นอนเรียกว่าอนิจจลักษณะ เนี่ย ทีนี้พอเราทำความเข้าใจในอนิจจลักษณะ คือเข้าใจนี่หมายถึงว่าทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งในสี่ข้อนี้ ในสสารและพลังงานเนี่ยให้เห็นเป็นของเกิดขึ้นและเสื่อมไป ให้เห็นเป็นของแปรปรวนอยู่เดิมไม่ได้ ให้เห็นเป็นของชั่วคราวเนี่ย เห็นอย่างไรทีเนี้ย เห็นเมื่อเราตากระทบรูปหูได้ยินเสียงใช่ไหมล่ะเพราะว่าอายตนะภายในภายนอกเนี่ย ก็รวมแล้วก็คือสสารและพลังงาน ในส่วนที่เป็นภายนอกนั้นก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ใช่ไหมล่ะ มันมีลักษณะอนิจจลักษณะ เหมือนกันหมด คือเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป แปรปรวนและอยู่เดิมไม่ได้ เป็นของชั่วคราวนั่นน่ะ อายตนะภายนอกทั้งหมดนั่นน่ะ ส่วนอายตนะภายในก็เหมือนกันตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวตามันก็ไปรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่ไหมเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรียกว่าความไม่ ไม่คงที่นั่นเอง ปรากฏในเรื่องนี้แล้วก็เสื่อมไปในลักษณะการทำงานของมันก็ดี ตลอดถึงการเกิดขึ้นเป็นนามรูปแล้วมีตานี้ก็ดีจะต้องเสื่อมไปตายไปหายไปอยู่ดีนั่นเอง เรียกว่ามีความเกิดและมีความเสื่อม หูจมูกลิ้นกายใจก็เช่นกัน ใจเมื่อปรากฏขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ ดิ้นรนไปรู้ไปดูไปเห็นก็เกิด จิตวิญญาณทาง ทางมโนก็ดีจิตวิญญาณทางตาก็ดี ก็จะเสื่อมไปตามรูปที่เสื่อมนั้นใช่ไหมล่ะ เปลี่ยนแปลงไปตามตาที่เปลี่ยนนั้น วิญญาณที่รู้อารมณ์ก็เกิดเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง นั่นน่ะลักษณะสามนี่คือ ทั้ง ทั้งอายตนะภายนอก อายตนะภายใน ด้วยก็มีลักษณะเหมือนกันคืออนิจจลักษณะคือเกิดแล้วเสื่อมไป แปรปรวนแล้วอยู่แบบเดิมไม่ได้ เป็นของชั่วคราวอยู่ล่ำไปนั่นเอง นี่คือลักษณะอนิจจลักษณะของนามและรูปหรือสสารและพลังงาน ทำให้เราเข้าใจอยู่บ่อยๆเวลาเราได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วนั้นน่ะ ก็จะเห็นตามความเป็นจริง อย่างนี้ ต่อมา ความเป็นจริงสามอย่างนี้จะต้องประกอบกัน คืออนิจจลักษณะแล้ว จะต้องเห็นทุกขลักษณะ ด้วย เพราะว่ามันเป็นของคู่กันสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ทุกขลักษณะก็มีลักษณะ อย่างนี้ คือมีลักษณะเดือดร้อนวุ่นวาย อยู่คงที่ยากอ่ะเพราะมันคงที่ไม่ได้อย่างอนิจจังใช่ไหมล่ะ มันถึงเดือดร้อนวุ่นวาย แย้งต่อความสงบ อย่างใครทุกข์เนี่ยจะเป็นทุกข์กายทุกข์ใจก็ตามเนี่ยมันจะมีความเดือดดาลใช่ไหม มีลักษณะเดือดร้อนวุ่นวายอยู่ในตัวในกายในใจนั่นเองนั่นแหละท่านเรียกว่าลักษณะ ทุกข์หรือทุกขลักษณะ เดือดร้อนวุ่นวายทั้งกายทั้งใจอยู่นั่น ในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองทุกขลักษณะก็คือ มีลักษณะทนสภาพที่เป็นอยู่ได้ยาก คือเมื่อมันเป็นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ อย่างรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยเมื่อมันปรากฏขึ้นมีขึ้นแล้วเนี่ย มันจะทนสภาพที่มันเป็นอยู่นั้นได้ยากเลยเดี๋ยวมันก็บีบไปใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะเป็นอย่างอื่นนั่นน่ะ เรียกว่าบีบคั้นจากสภาวะหนึ่ง อยู่ตลอดเวลานั่นเองปรากฏขึ้นแล้วก็ต้องบีบคั้น ให้เปลี่ยนไปนั่นเองเรียกว่า ทนสภาพที่เป็นอยู่ได้ยาก กรณีที่สามนี่ก็มีลักษณะเป็น ที่ตั้งแห่งความทนได้ยาก คำว่าทนได้ยากกับที่ตั้งแห่งความทนได้ยากมันต่างกันนิดนึง ก็คือทนได้ยากก็คือมันบีบคั้นใช่ไหมล่ะ เป็นที่ตั้งแห่งความทนได้ยากก็คือมันมี ปัจจัย ใช่ไหมล่ะคือองค์ประกอบแห่งธาตุนั่นเอง ปัจจัยองค์ประกอบแห่งธาตุที่ตั้งขึ้นน่ะ ใช่ไหมล่ะสิ่งที่มันปรากฏขึ้นนะมันมีปัจจัยองค์ประกอบคือธาตุทั้งสี่เป็นต้นนั้นน่ะ หรือธาตุห้าธาตุหกมีวิญญาณธาตุประกอบก็ตาม มันตั้งขึ้นแล้วมันก็แปรปรวนใช่ไหมล่ะ เพราะว่า สิ่งที่เป็นทุกข์เนี่ยมันทนสภาพเดิมไม่ได้เนี่ย มันมีองค์ประกอบคือธาตุอย่างเนี้ย แล้วมันบีบคั้น อยู่เสมอใช่ไหมล่ะทนจากสภาพเดิมไม่ได้อยู่นั่นน่ะ ก็เพราะว่ามันมันมาจากไหนมันมาจากของที่เป็นอนิจจลักษณะใช่ไหมล่ะ ท่านถึงว่าของที่เป็นอนิจจังอนิจจลักษณะนั้นน่ะ สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ด้วยกันเพราะมันเป็นของด้วยกันใช่ไหมล่ะ ก็คือสสารพลังงานทั้งหมดนั้นน่ะ มันมีลักษณะทีแรกมันไม่เที่ยงใช่ไหมล่ะก็คือ เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป แปรปรวนอยู่แบบเดิมไม่ได้ เป็นของชั่วคราวเพราะมันเป็นอย่างนั้นมันก็จึงมีลักษณะเดือดร้อนวุ่นวายใช่ไหมล่ะเป็นลักษณะทุกข์อะทนสภาพเดิมอยู่ไม่ได้ นั่นเองเพราะมันบีบคั้นอยู่เสมอใช่ไหมล่ะ จากนั้นก็เป็น ที่ตั้งแห่งความทนได้ยากเพราะว่ามันมีองค์ประกอบ ปัจจัยองค์ประกอบต่างๆก็คือธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟลมและอากาศธาตุและวิญญาณธาตุซึ่งเป็นของไม่แน่นอนใช่ไหมล่ะเป็นของผันผวนแปรปรวนอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ในข้อทุกทุกขลักษณะเนี้ย จึงแย้งต่อความเป็นสุขนั่นเองแย้งต่อความเป็นความแน่นอน นั่นเอง แย้งต่อความเที่ยงตรงว่างั้นเถอะ นั่นแหละความทุกข์ทนสภาพเดิมเนี่ยไม่ได้เนี่ย นี่คือสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สิ่งใดอ่ะสิ่งนั้นก็คืออายตนะภายนอกและอายตนะภายในนั่นเอง หรือสสารและพลังงานนั่นเอง ทำไมเราถึงพูดในภาพกว้างก่อน เพราะว่าสิ่งทั้งกว้างนี่แหละสสารและพลังงานอายตนะภายในภายนอกเนี่ย มันจะต้องให้เราได้รู้ได้ดูได้เห็นอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราทำความเข้าใจในอนิจจลักษณะหรือทุกขลักษณะของเขาเนี่ยได้ง่าย เพราะมันเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นอยู่กายใจอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ นี่คือสองลักษณะที่เรียก ต่อมาอนัตตลักษณะคือลักษณะที่สาม ซึ่งเป็นของที่จะต้องประกอบกันทั้งสามอย่างเนี่ยมีขึ้นทั้งสามอย่างเลย แต่ละสสารและพลังงาน อนัตตลักษณะก็คือลักษณะ เป็นของไม่ใช่ตนเป็นของภายนอก คือเป็นของปรากฏขึ้นอยู่ภายนอกว่างั้นเถอะ ไม่ใช่ของเราเลย เพราะสิ่งนี้มันไม่ใช่ เป็นของภายนอกและไม่ใช่ของเราเพราะมัน แล้วก็ไม่เป็นดั่งปรารถนาของเราเนี่ย นี่คือรูปแบบลักษณะอนัตตาหรืออนัตตลักษณะ ของสสารและพลังงาน หนึ่งเป็นของภายนอกเราตัวเรา สอง เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ของเราจริงๆสามไม่เป็นดั่งปรารถนาของเราเลย เนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์จะเป็นรูปภายนอกก็ตามเราปรารถนาได้ไหมล่ะ ให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ มันไม่เที่ยงบอกมันเที่ยงได้ไหมล่ะ มันเป็นอนิจจังบอกมันเป็น ไม่เป็นอนิจจังได้ไหมล่ะ มันก็บอกไม่ได้ปรารถนาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ข้อที่สองก็คือลักษณะอนัตต ลักษณะนี้ก็คือว่างจากความเป็นมีเจ้าของ มันก็ไม่มีเจ้าของใช่ไหมล่ะของสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มันดับไปเป็นธรรมดามันไม่เป็นของของใครเลยมันไม่มีเจ้าของ มันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเอง อย่างพระอัญญาโกณฑัญญะดวงตาเห็นธรรมนั่นน่ะ ก็เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นเป็นธรรมดาแล้วใช่ไหมล่ะ สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนดับไปเป็นธรรมดามันไม่มีของใครเลยมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปนั่นเอง ผู้เห็นกับผู้ถูกเห็นมันก็คนละอันไม่ใช่ ไม่ใช่ของเราใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ คือมันไม่มีใครเป็นเจ้าของนั่นเองอนัตตลักษณะเนี้ย เพราะเป็นลักษณะของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้น มีลักษณะไม่เที่ยงแล้วเป็นทุกข์จากนั้นเมื่อมันไปเที่ยงเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นมันก็เป็นธรรมดาอย่างนั้น นั่นเอง จึงเรียกว่าว่างจากเจ้าของนั่นเอง ก็โดยสรุปก็คือว่างจากเจ้าของแล้วยังไม่พอ มันเปล่าจากสภาวะ อยู่เหนือบัญญัติ มันไม่เป็นแก่นสารเลยอ่ะมันมันเป็นอย่างนั้นน่ะ โดยเนื้อหาสาระแล้วสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นน่ะมันอยู่เหนือบัญญัติ ว่างเปล่า ใช่ไหมล่ะปรากฏความปรากฏนั้นน่ะเป็นของว่างเปล่าอยู่เหนือบัญญัติใดๆเลย นั่นน่ะ เป็นของหายไปสูญไป อย่างอนิจจลักษณะปรากฏขึ้นใช่ไหมล่ะ ก็เปลี่ยนไป ทุกขลักษณะก็บีบคั้นไป ในที่สุดก็ผ่านไปเรียกว่าหายไปนั่นเอง เรียกว่าสูญไปนั่นเอง จึงไม่ใช่ตน ไม่ใช่ตัวตนของเรา คือทั้งไม่ใช่ของเราด้วยใช่ไหมล่ะทั้งไม่ใช่ตัวตนของเราด้วย แล้วก็ว่างเปล่า ปรากฏแล้วหายไปไม่มีแก่นสารใดๆนั่นเอง ไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่เป็นดังปรารถนานั่นเอง นี่คือลักษณะอนัตต ลักษณะ ลักษณะสามอย่างนี้จะเป็นของปรากฏขึ้นกับ นามและรูปสสารและพลังงาน นี่เอง คือเราจะประกอบองค์ประกอบของสสารและพลังงานหรือจักรวาลเนี่ยนามและรูปก็ดีใช่ไหมล่ะ มันก็จะมีลักษณะสามอย่างใหญ่ๆเนี่ย เพราะฉะนั้นผู้ผู้ปฏิบัติธรรมหรือผู้ศึกษาธรรมที่จะออกจากกองทุกข์ได้นั้นน่ะ จะรู้มากขนาดไหนก็ตาม จะเข้าใจลึกละเอียดขนาดไหนก็ตาม ในที่สุดก็จะต้องเข้าใจ สสารและพลังงานนามและรูป หรือธาตุทั้งสี่อายตนะทั้งภายในภายนอกก็ตาม เนี่ย มันจะมีลักษณะสามอย่างนี้คือไม่เที่ยง คือเกิดขึ้นเสื่อมไปไม่คงที่ แปรปรวน อยู่เสมอ อยู่แบบเดิมไม่ได้ เป็นของชั่วคราว เดี๋ยวมีลักษณะเดือดร้อนวุ่นวาย ทนสภาพ ที่ทนได้ยาก ใช่ไหมล่ะ ทนได้ยากก็เพราะว่ามีปัจจัยองค์ประกอบของธาตุทั้งสี่แปรปรวนอยู่เสมอนั่นเองเป็นองค์ประกอบ หรือธาตุห้าธาตุหกคืออากาศธาตุและวิญญาณธาตุนั่นเอง นั่นแหละ เมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็ทนสภาพเดิมไม่ได้เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ แล้วมันก็จะเป็นอนัตตาไปในตัวของมันคือ ควบคุมไม่ได้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะว่าสสารพลังงานนั้นมันแปรปรวนผันผวนมันไม่ใช่ของใครอ่ะ นั่นน่ะ เป็นของภายนอกทั้งสิ้นเลยใช่ไหมล่ะไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราและไม่ใช่ตัวตนของเราด้วย ปราศจากเจ้าของว่างเปล่า นั่นน่ะ อย่างพระพุทธองค์ตรัส กับโมคคลาชมานพนั่นน่ะ ดูก่อนโมคคลาชนั่นน่ะ เธอเพิ่งเห็นของสิ่งทั้งปวงเป็นของว่างเปล่าทุกเมื่อ ถอนความถือว่าเป็นตัวตนเสีย นั่นน่ะ วิญญาณถึงจะไม่เกิดอีกใช่ไหมล่ะเธอถึงจะไม่เกิดอีกนั่นน่ะ ก็คือเห็นในที่สุดก็คือเห็น เห็นอนัตตานั่นเอง เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เห็นอนัตตานั่นเอง ถ้า แต่ว่าภาสภาวะที่ พระอริยะท่านเข้าไปนั่นน่ะ ท่านฝึกฝนอบรมมาหลายชาติหลายภพใช่ไหมล่ะ พอได้ยินเนี่ยความรู้เหล่านี้มันจะเลียงเข้าไปติ้วติ้วติ้วเข้าไปเป็นหมุไม่ใช่น้อยๆเลยล่ะความรู้ทั้งหมดในพระธรรมนั้นน่ะ ในที่สุดก็จะเห็นสังขารนามและรูป เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างพระพุทธองค์ตรัสในอนัตตลกนสูตรใช่ไหมล่ะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ เพราะท่านพระองค์ถามภิกษุใช่ไหมล่ะสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เล่าใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ เป็นทุกข์พระเจ้าข้านั่นน่ะสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์สิ่งนั้นควรหรือ ว่าถือว่าสิ่งนั้นเป็นเราเป็นของของเราเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรพระเจ้าข้านั่นเองนั่นคือสุดยอดของธรรมะ สุดยอดของความรู้ ในสิ่งทั้งปวงในจักรวาลในสสารและพลังงานนี้ คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแห่งนามและรูป แห่งสสารและพลังงาน แต่การเห็นนั้นจะต้องทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้ง ว่าลักษณะอนิจจังเนี่ยเป็นยังไงของสสารและพลังงานเราต้องทำความเข้าใจ โยนิโสมนสิการตามนึกน้อมทำความเข้าใจไว้ในจิตในใจให้เป็นอย่างดี เพื่อความช่ำชองแจ่มแจ้ง ทุกลักทุกขลักษณะเป็นอย่างไงก็ทำความเข้าใจไว้เป็นอย่างดี อนัตตลักษณะแห่งนามและรูปเนี่ยเป็นอย่างไงก็ต้องเรียนต้องทำความเข้าใจโยนิโสมนสิการเข้าไปเก็บไว้ในจิตในใจให้เป็นอย่างดี เพื่อเป็นอินทรีย์บารมี เมื่อจิตใจมีสมาธิใช่ไหมล่ะเมื่อศีลสมาธิมันแจ่มแจ้งแก้ว วิปัสสนาญาณเกิดแล้วนั่นน่ะ เห็นอนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะเนี่ย ตามความเป็นจริงแจ่มแจ้งจึงจะวาง ลงได้ใช่ไหมวางนามและรูปลงได้จึงคลายกำหนัดออกได้นั่นน่ะ เพราะฉะนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยจึงเป็นสุดยอดธรรมที่ พระอริยบุคคลจะเกิดขึ้น เมื่อเห็นธรรมะแล้วนั่นน่ะ ตราบใดยังไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแห่งนามและรูปแห่งสสารและพลังงานนั้นน่ะ ก็จะเข้านิพพานไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วถึงจะหน่ายคลายกำหนัดใช่ไหมล่ะถึงจะอยู่ในสภาวะวิปัสสนาญาณเก้า เห็นแล้วหน่ายในนามและรูปเห็นรูปน่ากลัวเห็นแล้วเห็นนามรูปเกิดดับต่างๆนะ จนคลายจนวางออกจากนามและรูปนั่นเอง บรรยายโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ